ใ<จ>ช่เช่นกัน,กนครับว่าเวลาเรามาเจอกันเนี่ยก็คือต้องเป็นหลุยวิตรองเท่านั้นุกครัคร้งเลยครับผม ชอบโดยรวมๆแล้วเนี่ยพี่ว่าเราสองคนเนี่ยคงเห็นคอลเลคชันนี้ว่าบ้างชอบไหมชอบชอบชอบหลายอย่างเลยครับยิ่งสีนี้คือฉูดฉาดมากโดนใจวินมากเลยครับสไตล์เขาเลยครับะบายเลยครับจริงๆตอนนี้ผมแอบชอบเกงตัวนี้และก็มีเลงเป็นมินิซอฟท์ทรั้งไว้อยู่มันมีลายการ์ตูนซูมิเฟรมมนน่ารักมากเลยครับพี่พอพูดถึงกระเป๋านะครับอ่ะจริงๆเดี๋ยวขอพูดอย่างนิดนึงก่อนว่า คอลเลกชันนี้เนี่ยนะครับบัวเจีอโบในแชนแนะครีเอทีฟเด렉เตอร์เสซฟาสุภาพบุรุษเนี่ยก็คือเอ่อด้วยด้วยชื่อคอลเลกชันนี้ก็คือ message message in bottle นะครับคือเหมือนกับว่านึกถึงจินตนาการในวัยเด็กนะครับ,ค,รบคือนอกจากนอกจากจินตนาการในวัยเด็กของของของเวอร์จิลเนี่ยเขาก็ถ่ายทอดออกมาเนี่ยเป็นตัวการ์ตูนด้วยครับ,ค,รบคือคือตัวการ์ตูนเนี่ยคือมันชื่อ ซูมวิดเฟรมส์ตัวตนมาจากอะไรมาจากการที่ว่าในสถานการณ์ตอนที่โควิดเนี่ยคนไม่ได้ออกไปจากบ้านใช่ไหมครับก็ต้องมีการประชุมกันโดยการซูมมันก็มีที่มาจากตรงนี้แต่เขาก็ครีเอทให้มันดูสนุกขึ้นเป็นตัวตนแบบนี้นะครับก็อย่างที่เราเห็นใช่ตรงอย่างนี้เลยใช่ไหมครับอันนี้ก็คือใช่กล้องเห็นมใช่ไหมครับซูมวิดเฟรมส์มันก็จะมีหลายแบบใช่ครับผมก็มีหลายแบบออ๋น่ารักน่ารัก อชอบชอบอะไรตรงนี้บ้างจะได้หยิบหยิบไปเลยอ๋อจะได้เหรอครับชอบหลายอย่างเลยครับผมอ่านี่นี่นี่อันนี้อ่ะอยากจะอยากจะเสนอนะครับเนี่ยอ่าอันนี้ก็เป็นอีกกับใบหนึ่งนะครับเอ่อซอฟต์ซอฟต์ช้างซอฟต์ช้างซอฟต์ช้างนะฮะอ่ะผมว่าพี่ว่าก็เหมาะนะจริงจริงก็จะไซส์อย่างที่พวกเรามีอยู่แต่ว่าของเราจะเล็กกว่านี้หน่อยใช่คับจะเล็กกว่านี้หน่อยเป็นมินิใช่ไหมครับใช่ไหมครับ อ่าเห็นไหมคือคือปกติแล้วเนี่ยซอฟท์ทังเนี่ยก็เป็นสีก็เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับเป็นโมโลแกรมแล้วก็มีคลิกดำแล้วก็เป็นดำล้วนก็มีแต่ซีซั่นเนี้ยก็อ่ะแพชมีซูมวิดเฟรนด์เข้ามาใช่ไหมครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังเป็นเอ่อสีเขียวตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับซีเนี่ยสีซีซเนี่ยก็ก็ก็รีเลทกับคอลเลคชั่นนะฮะก็รีเลทกับคอลเลคชั่นครับสวยมากๆนี่นี่ก็เขียวใช่อันนี้จะบอกที่มาที่ไปว่ามันมาจากอะไร มาจากอะไรครับอะครับอันนี้เนี่ยก็คือก็ถือเป็นแมสเสจหนึ่งของของที่เขาจะบอกก็คือจาเมกาครับนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนที่เป็นลิเดี w ทูแวร์ได้ครับครับผมทีนี้อยากจะไหนไหนมาทั้งทีแล้วก็อยากจะขายของเหมือนกันทีนี้เรามาดูเรามาดูไอ้นี่กันดีกว่าแบ็คแพคนะครับผมแบ็คแพคเนี่ยแบ็คแพคใบนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันเมื่อก่อนนี้เนี่ยทำมาหลายทำมาหลายหนังเลยนะแต่ตอนนี้ก็มาลงตัวที่เอ่อแคนวาสนะครับแล้วก็แคนวาสของลุยตองเนี่ยทำให้มันนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็คลิปก็คลิปเอ่อคลิปหนังดำนะฮะแล้วก็พอพอมันนุ่มขึ้นแล้วเนี่ยมันก็เวลาเราสะพายเนี่ยหยิบตัวเราเนี่ยเราก็ไม่เกะกะก็เคยอยู่แบบมันจะมีแบบว่ารุ่นก่อนที่แบบมันแข็งแล้วมันแข็งใช่ไหมันแข็งอันนี้มันจะสบายขึ้นมันจะสบายขึ้นนะฮะแล้วก็ข้างในเนี่ยก็ใส่มีมีเอ่อ จะใส่เสื้อผ้าอะไรใส่แล็บท็อปเดินทางไปต่างจังหวัดได้เลยครับใช่ไปจัดจัดได้แล้วก็เมียนก็ก็มีการ์ตูนซูบิทเฟนด์กันด้วยนะฮะแล้วก็เนี่ยถอดเถื่อนก็ง่ายขึ้นเห็นไหมฮะอ่าอ่าเน้นการใช้งานมากขึ้นใช่ครับผมครับดีสวยเท่าไหร่ครับเนี่ยอะไรนะฮะน่าจะแบบว่าเก้าแสนนะเก้าหมื่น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 นี่นาจำราคาไม่เคยได้นะฮะครับผมนี่ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนอ๋อแล้วยังมีอันนี้ด้วยใช่ไหมครับที่เป็นโฟนบ็อกซ์โฟนบ็อกซ์อ่าอันนี้ถือเป็นถือเป็นอีกอีกเอ่ออีกอีกอีกใบหนึ่งนะครับครับที่ที่มันฟังก์ชันมาดีตรงไหนรู้ไหมใส่โทรศัพท์เนี่ยขนาดมันจะกับเท่ากับโทรศัพท์พอดีเลยนะครับข้างในเนี่ยก็ใส่สตางค์ธนบัตรเอกสารอะไรได้สบายเหมือนเป็นกระเป๋าตังค์เลยตัวใช่เป้กระเป๋าเป้กระเป๋าสตางค์ไปในตัว จะหยิบให้อ่านี้คล้ายๆกันด้านนี้ใช่ไหมครับก็คือไปกับเขียวที่เสื้อเลยใช่ครับผมนี่ไงฮะลองเนี่ยนี่ถ้าใส่ของเยอะอยู่ร้านนี้ก็ไม่มีใครรู้ก็เหมือนมาจากบ้านเลยนะก็คือออกไปได้เลยครับผมตัวตันรู้เลยครับตอนนี้แต่ผมชอบแบบนี้นะเพราะแบบผมเป็นคนของไม่ค่อยเยอะไงครับก็จะแบบมีโทรศัพท์มี แว่นตากันแดดก็พอแล้วแต่ถ้าพี่ก็อาจจะแบบเหมาะกับอย่างนี้หน่อยเพราะว่าพี่ชอบแบบพกกล้องอะไรชอบใส่กล้องครับแต่วันนี้เราพกใบนี้ก่อนแล้วกันอ่ะทีนี้ทีนี้เมื่อกี้นอกจากนอกจากมีมีมีซอฟท์ช้างแล้วก็มีมินิมีซอฟท์ช้างไซส่เล็กลงมาอีกก็เล็กก็ไส่เล็กลงมานิดนึงอันนี้ก็พอดีใช้เหมือนกันวันนี้ผมก็ซืายมาแต่ว่าเป็นรุ่นสีแบบสีดาวน์เลชันเก่าใช่ กนราไฟ์อันนี้ก็เข้ากับเขาเข้ากับเผมเลยดีเลยสี่เดียวกันเลยครับจริงๆอยากจะบอกว่าไม่ไม่ต้องหล่อน่ารักแบบนี้ก็ก็ถือดีนะครับครับอืมเข้าครับเนี่ยมันส้มหมดเลยใช่มทช์แต่จริงๆใบนี้วินไม่เคยเห็นเลยครับผมน้อ้าวอันนี้เป็นแบบอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยเออเดิมอะที่เราเห็นเออคี่พ่อเลยครับแต่อันเนี้ยชื่อรุ่น มีแรงบันดาลใจมาจากคิดพ่อแต่อันนี้ยคือเรียกว่ารุ่น X S ครับผมเอสคิดพ่อคืออะไรนะครับคิดพ่อก็คือนี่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 คิดพ่อก็คือใบยายแบบนี้ใช่างเพราะทำให้มันเป็นไซมินิใช่ครับผมก็ย่อส่วนย่อส่วนลงมาน่ารักนะก็สบายง่ายดีน่ารักดีครับผมว่าอันนี้มันเก๋ด้วยเพราะว่าปกติก็จะเห็นเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เป็นทรงแบบเออสวยดีเขาดูใส่ของได้เยอะด้วยใส่ใส่ของได้เยอะนะครับ อ๋ออย่างนี้คืออแต่นี่แข็งอ่ะอันนี้อันนี้ก็คืออันนี้อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นทั้งจริงๆฮะเป็นเป็นแบบนี้ไม่มีคำว่าซอฟต์แล้วครับอมันจะแข็งแรงมากก็คือเราก็ถืออย่างนี้เลยครับใช่ครับผมแล้วก็มีสายสะพายก็ได้หรอมีสายสะพายก็ได้ใช่อืมี่วนี้น่าจะยิงหลายหน่วงหลายบาทอยู่วางไว้ดีกว่าที่ ชอบอะไรอยู่ตรงนี้บ้างแล้วอยากจะแมทช์อะไรบ้างครับผมครับหวแว่นนี้ดีครับอาแว่นตาอันนี้ดีนะข้างๆก็เป็นข้างๆก็มีดูแบบว่าซีนก็มีก็มีลายดอกไม้เป็นโมทีฟของหลิตวิองนะครับแล้วส่วนส่วนอันนี้ขาแว่นอันนี้เห็นไหมฮะครับอ๋อก็มีซูมวิดเฟรมเหมือนกันใช่มีตัวกระตัวอันนี้มันดูแบบวินเทจแต่ก็แบบทรงก็ดูแบบทันสมัยอยู่ก็ร่วมสมัยครับครับผม เร็งไว้ก่อนดีมากโอ้แล้วก็มีหมวกนี้ด้วยล่ะครับหมวกนี้มันพิเศษนะครับบวกอันนี้เนี่ยก็คือก็คือใส่ได้สองด้านนะครับหมวอันนี้ใส่ได้สองด้านนะครับก็จะใส่ด้านสีดําก็ได้อนะครับใส่ด้านสีดําก็ได้หรือจะใส่ด้านนี้ก็ได้นะครับอ่ะเราสงสัยไหมครับว่าจริงๆปกติแล้วเนี่ยนะครับเสื้อ เสื้อที่วินใส่เนี่ยก็คือคลายเดเมียสเตอร์ลายตารางสี่เหลี่ยมนะครับ,รบหรืออันนี้ก็เหมือนกันล,ลายตารางอันนี้เนี่ยนะฮะก็คือ ถูกต้องถูกต้องแล้วผมชอบที่มันใส่ได้สองตานเพราะว่าคุ้มครับผมใช่ซื้อใบเดียวได้สองใบครับสวยครับสวยสวยอ่ดูเห็นไหมเราก็มีอันนี้อีกก็มีตัวนี้น่ารักนี่รุ่นเดียวกับผมเลยรุ่นเดียวใช่ไหมฮะแต่ว่าเป็นสีดำที่เป็นกระเป๋าสั้นต่พอมันมีตัวกับตัวมันยิ่งน่ารักกันมันก็น่ารักขึ้นเนาะมันก็น่ารักขึ้นเห็นไหมมันดูไม่เรียบไปมันแล้วก็ไหน แต่จริงๆ้วเนี่ยไม่ต้องกลัวหลายคนเนี่ยกลัวกระเป๋าสีขาวนะกลัวการกลัวการใช้กระเป๋าสีขาวเอ๊ะมันจะมันจะมันจะเปื้ออะไรหรือเปล่าก็ต้องบอกลุยไปเลยไม่ต้องไม่ต้องไอ้นั่นเลยครับอ่ามันก็สวยของมันอีกแบบใช่ครับผมแล้วนี้ก็เป็นการปั๊มโลโก้ด้วยใช่ใช่ปั๊มโลโก้แล้วก็แล้วก็เอ่อพิมพ์ลายลงไปนี้นะฮะก็คือตัวการ์ตูนเนี่ยเอ่อ ซูโม่เฟรนช์ก็มีหลายๆคาแรคเตอร์นะฮะมีหลายๆแบบเห็นหลายแบบมากใช่มีหลายแบบมากนี่ก็เป็นซนเี่ก็เป็นหนึ่งนะฮะนี่แล้วก็สร้อยสร้อยที่ใส่สร้อยที่ใส่ด้วยเห็นไหมฮะสร้อยที่ใส่ก็เหมือนกันครับนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวการ์ตูนใช่เป็นหนึ่งในตัวการ์ตูนนั้นฮะมีอะไรอีกมีอะไรอย่างชอบอะไรอีก อยากรู้เรื่องอะไรผมจริงๆชอบทุกอย่างเลยครับทีนี้เรามาดูมาดูเสื้อผ้ากันดีไหมครับดีครับผมาดูเสื้อผ้ากันเอ้ผมแอบเห็นเห็นดูเหมือนแบบดีไซน์เคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่อันนี้คืออัพไซคลิงอ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าอันนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงเห็นไหมฮะอ๋อเนี่ยอัพไซคลอัพไซคล์เห็นฮะครับเดี๋ยวมันจะไปมันจะไปอยู่กับ สเนคเกอร์ด้วยนะฮะมันจะไปอยู่กับสเนคเกอร์ด้วยครับฮะอ่าสำหรับคอลเลคชันของเสื้อผ้านะฮะคือทีมคอลเลคชันหลักของเสื้อผ้าในซีซั่นนี้คือเนื่องจากโอเชย์แอบโรเนี่ยมีเชื้อน่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณปู่เลยเนี่ยที่เกิดที่กาลนานะฮะเขาก็เหมือนกับนอกจากนึกถึงนึกถึงตัวกระตูนในวัยเด็กของเขาแล้วเนี่ยก็เขาก็นึกถึงว่าเอ๊ะเราจะมาผนวกกับบ้านเกิดยังไงทำให้มันดู ทําให้มันดูเหมือนกับเหมือนกับคนเราอะนะว่าแม้บางทีเราเราประสบความสียเร็จมาในชีวิตจุดหนึ่งเนี่ยก็นึกถึงอ,อยอ้นถึงที่บ้านใช่นึกถึงในวัยเด็กว่าว่าว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่างที่อย่างที่อทเออเสื้อที่ไบรท์ใส่เนี่ยก็คือเห็นไหมมันจะมีสีเขียวสีเหลือง<ม>สีดำเนี่ยก็มีอินสปิเรชันเรื่องสีเนี่ยมาจากธงจาไมายกาใช่ครับผมใช่นะฮะเห็นไหมฮะแต่อย่างอย่างตัวนี้เนี่ยเออฮูดดี้เนี่ย กมีฮูแล้วก็ซิปหน้าเนี่ยก็ก็เป็นผ้านนโอพีนแล้วก็มาผนึกกับชาติคือด้านในแล้วก็ผนึกกับกรรมีผนึกกับกรรมีเพื่ออะไรเพื่อให้กรรมีมันอยู่ทรงแล้วก็แล้วก็แต่ใส่แล้วทรงสวยใช่ใส่แล้วก็จะทรงสวยนะฮะที่จริงที่จริงก็ต้องบอกโอ้ยเวลาเวลาแมทชุดแบบนี้นะฮะก็คือลายโมทีฟนะครับของหลุยส์วิตตองแล้วก็มาแมทช์กับเดเมียดิสทอเทสเนี่ยก็ดูว่า ก็คือมันต้องมีคนที่มีบุคลิกบางอย่างนะที่ใส่แล้วก็กก็็มีความกล้ากลึงเหมือนกันนะว่าเอ๊ะจะใส่แล้วไปยังไงเลยไปตรงนี้แหละมันก็ต้องอยู่ที่ไอจิจูดอ่ะพอดีสองคนนี้มันใส่ง่ายอ่ะตะแหนใส่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืนี่นอกจากเมื่อกี้เราเห็นเราเห็นอเซุซกรี์แล้วใช่ไหมฮะเห็นอเซุซกรี์ว่าว่ามันมีเชวนประตูนแล้วใช่ไหมครับทีนี้ก็มีเสื้อผ้าเขาก็แฝงอยู่เขาก็มีเสื้อผ้าอยู่ด้วยอ่าเฮ้ย นี่เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมสวยเลยนะฮะเห็นไหมอันนี้ก็เป็นตัวการ์ตูนซูมิสเฟรนด์ไงใช่น่ารักเนี่ฮะอะไรนี่เป็นข้างข่าวน่ารักดีนะฮะมีบางทีอีด้วยบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรน่ารักดีให้คนสงสัยอันนี้เป็นด้านหลังนี่เป็นใช่แต่อยู่ที่ด้านหลังเห็นไหมฮะบางทีบางทีดีไซน์บางอย่างก็อาจไม่อยากไม่อยากจะตัวนไม่อยากจะเออะมาก็ก็เป็นคืออย่างเงี้ยเออเสื้อผ้าเนี่ยเวลาเขาต้อง คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเวลาเราดีไซน์เสื้อออกมาเนี่ยบนรันเวย์ก็มีรูปแบบหนึ่งแต่พอในชีวิตประจําวันเนี่ยก็ต้องอาจจะทําให้ลดทอนทาให้มันง่ายขึ้นเพื่อจะใส่ได้ในชีวิตประจำวันใช่เขาก็เรียกเสื้อผ้าพวกนี้ว่าพวกคอมเมอร์เชียลพีซนะฮะอะแล้วอีกชิ้นหนึ่งที่ที่พี่ว่าน่าสนใจก็คือเสื้อเสื้อเนี่ยซิลูเอตเดียวกับที่วินใส่เลยก็คือพาก้ากับพาราชูตมามารวมกันแต่ทีนี้พอพวกเสื้อพาก้าเนี่ยก็พาราชูตเนี่ยด มันเป็นเสื้อต้องบอกเสื้อโดดล่มใช่นะครับแล้วก็เอาเิลยสองสองสอย่างเนี่ยมาเบรนเข้าด้วยกันเห็นไหมฮะแลก็แต่เสื้อพวกนี้ต้องบอกว่าแหมต้องบอกว่ามันเป็นเสื้อสีดูเลยอ่ะคือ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 ใส่ตะร้อนจะหนาวเนี่ยพกไว้ได้ได้ได้แล้วก็ส่วนมากเสื้อพวกนี้เขาจะตัดจากวัสดุที่ดูเบานิดนึงเพื่อจะได้เพื่อจะได้ม้วนเก็บอะไรง่ายนะฮะนี่ก็ได้เนยเข้ากับรองเท้าด้วยใช่ ก็คือด้วยความที่มันไม่ได้หนาเกินไปมันไม่หนาเกินไปเลยสามารถใส่ได้ทุกฤดูจริงๆซื้อไหมเอ่อซื้อหน่อยจะผมสะดุดตาหนึ่งตัวแล้วครับตอนนี้ตัวไหนตัวไหนนี่เลยครับโอเวอร์โค้ดมองนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตัวนี้เลยครับโอเวอร์โค้ดใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวช่างอ่ะเดี๋ยวขอ ขอดูนิดนึงขอดูนิดนึงว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงแอบลองตัวนี้อยู่เหมือนกันนะฮะอ่าสวยมากเลยเป็นส้มเป็นส้มที่ดีคุณแคบอันนี้แกงครับอันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวกันนะ เป็น change c o d e แต่มันเป็นสีที่เป็นนีออนนีออนครับอ่าครับใส่ไปไหนก่อนใส่เดินอยู่ในบ้านก็ได้เนี่ยมีความสุขแล้วสร้างฟิลสร้างฟิลเนาะสร้างให้มันให้มันมีบรรยากาศของของอ้าวอ้าเห็นไหมฮะนี่เราอยู่ไหนเนี่ยนี่เราอยู่ไหนเนี่ยอ่าแล้วคือสีก็เข้ากับเสื้อข้างในคนที่แครี่เสื้อโค้ทเสื้อ c o ้ทเนี่ย เป็นอะไรที่แครี่่เออมีความก้ามถึงเหมือนกันนะคือถ้าใส่แล้วหล่อก็หล่อเลยนะครับแล้ะทำอะไรนะครับทำไม่หล่อครับก็อาจจะถ้าถ้าไม่หล่ออาจจะต้องเบี่ยงเบนไปที่ฟังก์ชันก็ถ้ามันให้ความอบอุ่นอ่าครับอ่านี่ไหมอ่ะเห็นไหมฮะว่าพอตัวพอตัวรันเวย์เนี่ยเขาก็เป็นเป็นเสื้อโค้ทแบบนี้ใช่ไหมครับแต่พอทําเป็นคอมเมอร์เชียลก็มีตัวสั้นง่ายขึ้นครับผมน่าจะเหมาะกับตัวนี้กว่า อ่ะเดี๋ยวลองดูลดูว่าขาว่านนเป็นยังไงขออนุาตทางครับมาสองแขนนียครับมาอ่าตัวซ้าก็่านะตัวซ้างก็ด่กว่าเดินอยู่ใน เดินไปตึกนะครับยังดูใช้งานได้อืมดีครับแล้วมันอยู่ทรงมันสวยดีนะทรงมันคือสองคนเนี่ยมันได้เปรียบตรงไหนหรือไหมครับได้เปรียบตรงช่วงไหล่กับคอคือพอคนที่ไหล่กว้างนี่มีคอย้ามอย่างนี่ยเวลาใส่อะไรเนี่ยใส่เสื้อผ้าที่เป็นพวกเอาเจ้าแวพวกเนี้ยใส่ง่ายและใส่แล้วหล่อโอกาสพลาดไม่ค่อยมีแต่ก็มีบ้างยังมีครับยังมี ทีเนี้ยเรามาดูอันเนี้ยดูของดูของวินและดูของไบรท์บ้างนะดูของไบร์บ้างว่าเป็นยังไงอ่ามาดูของไบรท์บ้างนี่อาจ๋ยก่อนขอมาดูขอดูรันเวย์ที่นี่ับที่ดูสินีว่าพวตัวนี้เนี่ยมีซูมออฟเฟนเนี่ยเยอะมากแล้วก็ซูมออฟเฟนเนี่ยคือสังเกตดูนะว่าบีดพวกนี้วิธีการวิธีการปักบีดและวิธีการใช้สีเนี่ยก็ต้องก็ต้องเป็นมีมีความชนเผ่า เลยอะแล้วเขาใช้หลายแบบมากใช่แล้วก็ใช้บีดหลายแบบแล้วก็ใช้บีดที่เม็ดเล็กนิดนึงครับผมนะฮะคือยากถ้าถ้าแบบลองลองลองซูมวิดเฟรนแล้วจะเห็นเลยแล้วจะเห็นเลยอ่านี่มีกางเกงนี่มีกางเกงมาฝากตัวนี้เลยมีกางเกงมาฝากตัวนี้เข้ากันเห็นไหมฮะเข้ากันลายเดียวเข้ากันลายเดียวกันถงุกนะฮะอะลองถือ ชอบไหมถ้าจะถ้าจะถ้าจะเป็นเป็นอย่างนี้บ้างพี่ว่าก็น่าน้ารักดีนะบางทีถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเราใส่เราใส่เออ่ฮูดดี้ตัวนี้ลายเออ่ฮูดดี้จาเมกาตัวนี้จัดกางเกงขาสั้นแบบนี้ใส่เสื้อยืดขาวเพลนเสื้อยืดดำอะไรก็ได้หรือเสื้อยืดแบบเสื้อยืดใส่นอนเน่าเน่าเหี่ยวเหี่ยวแล้วพี่ว่าน่ารักก็ดูมีสไตล์แล้วใช่ก็ดูมีสไตล์แล้วอต่เดี๋ยวจะอยากจะแนะนำอีกตัวหนึ่งชอบเหมือนกันนะครับอ่าอ่าสีดำ กางเกงนักเรียนมีไหมกางเกงมาใส่ก่อนเั่นหรามาอพี่ก็ว่าน่ารักดีใช่แค่ดูสบายสอดวกบ้านก็ได้ใส่ไปข้างนอกก็ยังไม่ได้ไม่ได้ดูแบบสบายเกินไปไม่ได้ดูสบายเกินไปครับดูสบายจะแบบมีสไตล์ใช่ใช่ครับเออดีนี่อยากได้อะไรจดจดไว้เลยนะอยากได้อะไรจดจดไว้เลยแต่ที่ที่ชอบตัวไหนให้เลือกตัวหนึ่งยเนี้นะครับผมชอบไหม พี่ดีอันนี้น่ารักเนาะจองเลยด้วยกันนะครับอันนี้จองเลยนะครับว่าแต่เสแต่ใส่แล้วดีนะจังหวะครับผมเหรอครับตัวนี้ไหมพี่อยากได้ตัวนี้เหมือนกันแยกกันเลยครับดี้อยากได้ตัวนี้แล้วแกะแกะกระตูนออกมาเนาะแกะแบบว่าซูมิเฟนออกมาเนาะเราจะได้ตัวนี้แทนนี่มันดูสิมันมีมันมีรายละเอียดด้วยนะว่าแบบว่าแบบ มีแบบพันผ้าบันคอมีใส่หมวกมีอะไรอย่าง <ผม S 1> นีง้ผมรู้แล้วครับผมกลับไปเอาทรัลแข็งๆใบนั้นก็ได้ครับอ่าได้ได้ได้ทีนี้เนี่ยอนอกจากนอกจากคอลเลกเราพูดถึงคอลเลกชันเนี่ยเราพูดถึงกระเป๋าแล้วเราพูดถึงอิสระแล้วเราพูดถึงเสืเส้อผ้าแล้วทีนี้เรามาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทีท่พี่ว่าเราสองคนเนี่ยก็มีแล้วล่ะอันเนี้ย แต่คราวนี้มันมาในรูปแบบใหม่ครับอ่าไปดูกันว่าอะไรครับไปดูกันครับโอ้ยอ่าเห็นไหมฮะทั้งวอลเลยโอ้ยชอบสีนี้อ่าชอบสีนี้ชอบสีนี้ชอบขาวดำวันนี้ใช่ไหมใช่มันก็แมทกับอะไรง่ายนะใช่เห็นไหมฮะว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยสนเกอร์รุ่นนี้ก็คือ l v trainer คือพอพอพอวัจิ้วเนี่ยมาเป็นครีเอทีฟเนี่ยครับ นอก,กนอกจากจะมีกระเป๋า soft trang แล้วเนี่ยซึ่งเป็นซิกเนเจอร์ของเขาแล้วเนี่ยก็มี air we trainer ขึ้นมา air we trainer เนี่ยเกิดขึ้นและโดยเฉพาะในซีซั่นนี้เกิดขึ้นจากอะไรนะครับอ่ะเออเวลาเราทํางานเนี่ยเราก็ต้องทํางานเป็นทีมใช่ไหมครัทุกคนก็ต้องทํางานเป็นทีมทีนี้เขาก็เอ๊ะด้วยรูปหน้าตาเนี่ยรูปลักษณ์เนี่ยก็เหมือนที่เคยมีอยู่แต่วูชชี่ก็บอกว่าอ่ะดีไซเนอร์ทีมไปให้โจทย์ทำการบ้านว่าเอ๊ะ ยู you จะออกแบบอะไรกับ a อลวิเทนเนอจะอีดิทจะปรับโฉมใหม่ยังไงเขาก็ไปนั่งนึกว่าเอ๊ะจะทําอะไรกันดีนะครับะะก็คือมันก็เหมือนกับมันก็คือการการที่แจกโจทย์ให้แบบเนี้ก็เหมือนกับตัวแบรนด์เองตัวตัวครีเอทีฟเองตัวดีไซเนอร์ทีมเองเนี่ยก็ทําให้ออกแบบมันเนี่ยสะท้อนถึงปรัชญาแห่งอะไรบางอย่างคือคนเราเนี่ย ธรรมชาติเนี่ยมันถูกทำลายไปเนาะเราก็ต้องรักมันแล้วก็ที่จะที่จะเห็นกับธรรมชาติมันก็ทําให้มีแอลวีอัพไซคลิงตรงนี้เกิดขึ้นนะนอกจากนอกจากว่าเอาของเก่ามาทาแล้วเนี่ยทำให้ทุกคนต้องต้องเห็นเล็งเห็นถึงสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมแล้วก็ใช่ก็ไปใส่ใส่ใส่ไปในนี้ด้วยนะแล้วก็จริงๆอันนี้เนี่ยก็คือเนมแท็กอันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นกระเป๋าใช่ไหมเราจะเห็นในกระเป๋าคิดพ่อใช่เห็นอยู่ใช่รุ่นแต่ก็ใช่แต่อันนี้เนี่ยก็ก็ ก็เป็นด้วยวัสดุเนี่ยเขาเรียกว่าปริซึมก็มาจากซีซันที่แล้วครับผมก็เอามาติดเนมแท็กก็เข้ากันดีไชินีตัดสีมันดูเข้ากันเลยนะสีดูเข้ากันดีแล้วก็พวกเนี้ยสีที่เป็นมัดย้อมเนี่ยก็เป็นพวกวัฒนธรรมในการใช้สีอันนี้คือที่ลุยคือเป็นเป็นลุยแบบจงใจใช่ไหมจงใจนะครับผมอ่ะแล้วมันมีหลายสีนะมีชมพูมีเหลืองมีเขียวมีฟ้าใส่ได้บ่อยอันนี้ก็คือขาวดำก็ใส่ได้บ่อย สนี้สวยสวยนะดูเท่ใส่ไปแมชกับอะไรง่ายครับอืมใช่เขาบอกว่ามี5สีด้วยใช่ไหมครับรุ่นนี้ผมชอบสีนี้เลยครับชอบที่ผมใส่เลยแล้วกันอ๋อชอบสีชมพูแต่สวยนะสีเหมือนนมเย็นดีครับมาถึงเครื่องดื่มนะครันเป็นคนแบบว่าชอบแบบฉุดฉาดใช่ชอบสีสันผู้นี้ก็สวยจริงผู้นี้ก็สวยแบบขาหน้าเงินแดงมันก็เข้ากันอยู่นะ อ่าตัวมีความเป็นแบบรงเท้าบาสนี่อันนี้ก็สวยนะรุ่นนี้ใช่สวยหลายอันครับก็สวยนี่ก็เดนเนียย d ส s อร์เ e นเหมือนกันนี่ก็สวยนี่ก็สวยนะฮะชอบชอบอะไรติ๊กติ๊กไว้นะฮะเพราะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยคอลเลคชันเนี้ย ครั้งแรกเลยเนี่ยคอลเลคชันเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่พอเราพอเราจัดแฟชั่นโชว์ไม่ได้ก็มาถ่ายทอดผ่านทางดิจิตอลครั้งแรกนะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยวอจิ้วก็บรรจุเสื้อผ้าซุมวิดเฟรนเนี่ยใส่เข้าไปในทั้ง c คอนเทนเนอร์สีแดงครั้งแรกเลยเนี่ยก็เอาไปโชว์ที่เซี่ยงไฮ้ก่อนแล้วก็มาที่โตเกียว แล้วครั้งเนี่ยค่อยมาแลนด์ที่ประเทศไทยอ๋อครับนะฮะครับนั่งนั่งกันบ้างดีกว่านั่งกันบ้างยืนนั่งครับชอบไหมรวมๆแล้วโอ้ชอบหลายอย่างสนุกนะคือคือคือรู้สึกว่าคอลเลกชันเนี่ยมันเป็นบางทีจะบอกว่าคือต้องต้องยอมรับอย่างนึ่งว่าหลสววิตองเนี่ยเป็นแบรนด์คลาสสิก <c oughs> แต่ตอนนี้มันโลกมันหมุนไปอ่ะ <c oughs> ที่ว่าคนรุ่นใหม่อย่างเราเนี่ยแล้ว,ว่าน่าจะมันมีความป๊อปออมากขึ้นใช่ไหมมัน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 ป๊อปมันก็มันก็สนุกขึ้นอ่ะ <c oughs> ใครที่เคยบอกว่าหรือส์วิองแก่นี่เดี๋ยวนี้ เพราะเข้ามาใหม่จะเห็นว่าไม่แก่ไม่ไม่แก่ครับสนุกสนุกใช่ครับแล้วด้วยความที่แบบวินเป็นคนชอบสีสันอยู่แล้วครับแล้วก็คอลเลคชันนี้ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์วินมากๆตั้งแต่เสื้อรองเท้าโอ้โหคุณทุกอย่างคือใช่เลยแล้วเหมือนด้วยความที่ดีไซน์มันยังเดิมอยู่แต่มันแบบมันเล่นกับสีกันอะไรผมก็รู้สึกว่าคนที่ชอบสไตล์เดิมอยู่ก็ยังสามารถใส่ได้อ๋อใช่ใช่ไหนนี่ขนาดขนาดนี้พาไปดูแป๊บเดียวนี่เก่งเนี่ยวิเคราะห์ได้แล้ว อ่าอ่ะทีนี้เราเราเราลองมาโพสท่ากับหูนถ่ายรูปกันหน่อยไหมว่าเป็นยังไงอ่าแต่ก่อนที่จะโพสท่ากับหูนจะฝากอะไรกับแฟนคลับได้เลยครับก็ขอฝากช่องทางการติดต่อของลุยวิตตองนะครับช่องแรกนะครับก็คือ th. ลุยวิตตอง com นะครับผมครับผมแล้วก็ไลน์ออฟฟิเชียลนะครับ at ลุยวิตตอง th ครับครับอืมแล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับดูแลสุขภาพกันนะครับอ่าวแล้วอีกอย่างหนึ่งครับฟิลเตอร์ไอจีครับพี่อ๋อฟิลเตอร์ไอจีใช่เขามีหลุยบิตตองเนี่ยเขามีให้ไปเล่นฟิลเตอร์ไอจีกันนะครับก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณวันนี้เราเราไลฟ์ผ่าน GQ Thailand ครับขอบคุณทียไค GQ Thailand ครับที่ได้มาเจอกับเพื่อนๆด้วยเรามาโพสซ่ากับหุ่นกัน โผลเห็นชาพ <c oughs> โพแล้วผมไม่กล้าจะโพด้วยส <laughs> นิทขอสนิทด,ด้วยหน่อยแล้วกันครับ <c oughs> แล้ววันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ